ตื่นได้สักพักแล้วค่ะ แล้วก็มานั่งกินข้าวนะคะ พี่ จิ๊บทำกับข้าวให้กินอร่อย
เอาไหม อ๋อเก่งมากนะ กินให้หมด <laughs>
พี่จิ๊บทำไข่น้ำให้กิน ไม่ใช่หรอก อันนี้เป็น อุ้ย ไข่เอาดูไงวะเนี่ย ไข่น้ำ ใส่ขิง
ไอ้น้ำ
สอนนางไม่ใช่หรอก ปวดหัวมากหัวจะระเบิด สงสัยเพราะว่าเป็นแว่นตา ให้เขาปรับแว่นตาให้มันใกล้ตากว่าเดิม ไข่น้ำ ใส่ขิงด้วยสูตรจากพี่ออนร้านไทย วันนั้นไปบ้านพี่ออนแล้วพี่ออนก็ทำกินเขาบอกว่าอยากกิน ไอ้อ้วนกินเบียร์เหรอ
No.
มาอัพโหลด YouTube นะ
Master Tambo.
อะไรครับคุณ
Tambo?
ไข่สามฟองแล้วก็ซอยขิงไปหรือว่านี่หั่นเป็นลูกเต๋า
Pickle?
แล้วก็ใส่รสดีกับซอส แล้วก็ให้นางลองทำไข่เจียวเสร็จปุ๊บใส่น้ำมันมะกอกเนาะแล้วก็พอไข่เจียวเสร็จปุ๊บก็ให้ตัด แล้วก็น้ำเทใส่ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮัลโหล บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Hej hej.